Ford Ranger XLT
แต่งอะไรบ้างไปดูกัน
สกู๊ป Ranger แบบใหม่ มาพร้อมกระจังหน้า FORD ดำด้าน
ส่วนด้านล่างจะเป็นชุดแต่ง T Sport มาพร้อมกับไฟตัดหมอก มาพร้อมกับซุ้มล้อขนาด หก นิ้ว สีดำด้าน
และชุดแม็กพร้อมยางขอบ สิบแปด นิ้ว สไตล์ออฟโรด หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อพวกเราได้ที่ Ford อาร์ เอ็ม เอ พระรามสี่ครับ
วันนี้บอมกับน้องไทม์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ